พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาค2เล่มที่2ตอนเกิดเหตุแทรกซ้อน เสี่ยสินกลับจากการตรวจแถวทหารก็จัดเลี้ยงแม่ทัพคุมกำลังต่างๆ ท่านทูตจักรวรรดิเทียมู่เออ อาเออตูซากับผู้ช่วยทูตใกล้ซุยติงก็ได้รับเชิญด้วย มีแต่อูหลันปาเยอร์อ้างว่าไม่สบายขอตัวกลับก่อน คนผู้นี้มีตำแหน่งไม่สูงนัก เพียงเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งเสี่ยสินจึงไม่ใส่ใจอันใด ระหว่างงานเลี้ยงเสี่ยสินพบว่าท่าทีของอาเออตูซากับใกล้ซุยติงเปลี่ยนจากยกตนข่มท่านเป็นเคารพนอบน้อมนี่ย่อมเป็นผลจากการแสดงแสนยานุภาพของทัพต้าหมิง ไม่เช่นนั้นไม่ว่าท่านมั่งคั่งเพียงไหนในสายตาของคนเถื่อนเหล่านี้เพียงยึดถือเป็นสุกรตัวหนึ่งเพียงแสดงท่าทีน้ำลายสอ ต้องไม่ให้ความเคารพอันใด เสี่ยสินสามารถปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากฮ่องเต้เจ้าชีวิตลุล่วง ก็เกิดความยินดีระหว่างงานเลี้ยงดื่มสุราหลายจอก หลังจากที่ทูตทั้งสองกลับที่พัก ตนเองก็กลับบ้านพักต้มน้ำร้อนชำระล้างร่างกายเปลี่ยนเป็นสวมชุดยาวเบาสบาย นั่งบนเก้าอี้เอกเขนก หญิงสาวสองนางก็เข้ามาปรนนิบัติทุบไหล่นวดต้นขาให้ เสี่ยสินจิบน้ำชาอย่างสบายอารมณ์ หวนนึกถึงหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ จะกลับนครหลวงไป มือซ้ายโอบภรรยา มือขวาอุ้มลูกน้อย ไม่ทราบมีความสุขถึงเพียงไหนตอนนี้ประจวบเป็นเดือนสามจะเข้าพักที่บ้านรับรองตระกูลหยางที่ภูเขาฉือเหลาซานซึ่งเพิ่งปลูกสร้างแล้วเสร็จ หลังจากนี้สมควรเชิญครูบาอาจารย์มาสอนหนังสือให้กับซือหยางทั้งเชิญแม่นมมาสอนกิริยามารยาทแก่นางเรื่องการศึกษาของบุตรธิดาเสี่ยสินเห็นด้วยกับความคิดของฉีหมิงเอ๋อมันมาจากยุคปัจจุบันทางบ้านก็ไม่มีญาติผู้ใหญ่ความจริงไม่นำพาอันใดแต่เมื่อหลอมกลืนเข้ากับต้าหมิงหากไม่อบรมสั่งสอนบุตรีให้ดีเมื่อนางเติบใหญ่จะให้ตกแต่งกับผู้ใดเสี่ยสินครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งค่อยลืมตาขึ้นเห็นหญิงสาวชุดเขียวอายุ 15-16 ปีนางหนึ่งย่อตัวอยู่เบื้องหน้ากำหมัด น้อยๆทุบต้นขาของตัวเองผู้คนบอกว่าบุรุษชานตุงกำยำสูงใหญ่แต่เด็กหญิงชานตุงที่เบื้องหน้าทั้งสองกลับมีหน้าตาคมขำไม่น้อยเสี่ยสินหยีตาลงแล้วถามว่าท่านเรียกว่าอะไรหญิงสาวที่ทุบต้นขาช้อนตามองมันแวบหนึ่งกล่าวอย่างเอียงอายว่าเรียนกวากงแหย่ท่านเจ้าพระยาหนูเจียแซ่ฟ้านมีชื่อเล่นว่าปิงปิง เสี่ยสินแทบพ่นน้ำชาในปากออกมา จึงรีบฝืนใจกลืนลงคอส่งเสียงไอคำหนึ่งหญิงสาวที่กำลังนวดไหล่มันรีบลูบแผ่นหลังของมันเสี่ยสินโบกมือห้ามปรามเอาไว้แล้วกล่าวว่าท่านแซ่อะไรหนูเจียแซ่เฉิน อ๋อ มิใช่เรียกว่าเฉินเฮ้ากระมังหญิงสาวแซ่เฉินกระพริบตากลมโตกล่าวขึ้นว่าหนูเจียไม่ได้เรียกว่าเฉินเฮ้ากวากงแหย่รู้จักหนูเจียหรือ เสี่ยสินค่อยรู้สึกว่าตัวเองพลั้งปากไปรีบกล่าวขึ้นว่า ไม่รู้จัก ยามนั้นทหารเวรยามที่เฝ้าประตูรีบรุดเข้ามา รายงานว่า เหรียญกัวกงแหย่นครหลวงส่งทูตลับถือราชองค์การลับมาถึงเสี่ยสินใจเขม็งตึงเครียดคลุ่นคิดขึ้นฝ่าบาทมีราชองค์การลับมา ที่แท้มีเรื่องใดหรือมันโบกมือให้หญิงสาวทั้งสองล่าถอยจากนั้นเชิญทูตลับมาน้อมรับราชองค์การทูตลับถือราชองค์การมาฉบับหนึ่งยังมีรายงานฉบับคัดลอกอีกหลายฉบับเสี่ยสินไม่เปิดดูราชองค์การลับหากแต่ตรวจสอบรายงานเหล่านั้นพบว่าเป็นขุนนางอุ้ยซื่อเส้นทางเหลียวตงนามเส้าหวนฟงกล่าวโทษผู้บัญชาการเหลียวตงตูเจ้อหุยเซินยงเสี่ยสินพออ่านจบก็ทราบว่าแดนเหลียวตงเกิดเรื่องแล้ว ราชวงศ์มองโกแตกออกเป็นตาต้ากับวาลาระยะเวลาหนึ่ง ตอนแรกพวกมันต่อสู้ช่วงชิงภายใน ไม่มีเวลาสนใจเรื่องของต้าหมิงต่อมาค่อยส่งคนมาสืบเสาะจึงทราบว่าเจ้าเอี้ยนอ๋องจูตี้ซึ่งทำหน้าที่เฝ้าระวังทัพมองโกถูกฮ่องเต้ซึ่งมีศักดิ์ฐานะเป็นพระนัดดาคุกคามจนเปิดยุทธการสยบเพศภัยทำสงครามชิงแผ่นดินกันก่อนหน้านี้ชนเผ่าตาต้ากับวาลาแตกแยกกันยังไม่กำหนดเขตแดนแน่ชัด ตอนนี้ค่อยจัดตั้งเป็นสองประเทศเห็นเจ้าเอี้ยนอ๋องจูตี้ขึ้นเป็นฮ่องเต้ที่นครหลวงอิงเทียนฟูถือเป็นเจ้าชีวิตอยู่ห่างไกล ดังนั้นชนเผ่าตาต้าซึ่งอยู่ติดกับชายแดนเหลียวตง จึงเกิดความฮึกเหิมกรีธาทัพบุกตีเหลียวตงหนังสือกราบทูลของเส้าอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแซ่เส้าฉบับนี้กล่าวโทษผู้บัญชาการสำนักเหลียวตงตูจื้อหุยเซินยง ชนเผ่าตาต้าบุกตีฐานที่มั่นซันว่านเว่ยนายทหารยศเชียนฮู่แห่งฐานที่มั่นซันว่านเว่ยนามเทอม่อเออนำกำลังต้านทานจนถูกธนูยิงทำร้ายถอยร่นกลับมาเฝ้ารักษาเมือง ส่งข่าวสารขอความช่วยเหลือจากเซินยงแต่เซินยงไม่กล้ายกทัพออกไปปล่อยให้ชนเผ่าตาต้าปล้นฆ่าเผาทำลายแล้วถอนทัพจากไปเองโดยไม่คิดตอบโต้แต่ประการใดแต่ว่าเซินยงจะทำอย่างไรไม่อาจใช้มือเดียวบังฟ้า เศร้าอุ้ยซื่อขุนนางอุ้ยซื่อแซ่เศร้า แม้ถูกเซินยงทั้งขูดและปลอบเปลือกนอกรับปากปกปิดเรื่องนี้ไว้ทั้งรับของขวัญจากมันแต่ก็ลอบใช้สอยคนสนิทรายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับแนบรายการของขวัญนำส่งมายังนครหลวงเป็นการลับหยงเล่อฮ่องเต้พอทรงทราบก็ถึงกับกลิ้วเป็นการใหญ่ กำลังพลที่แดนเหลียวตงมีไม่น้อย ปีที่สองของยุทธการสยบเพศภัยพระองค์ชักชวนเจ้าหนิงอ๋องนำกำลัง 80,000 เข้าด่านหลังจากนั้นก็ส่งกำลังมาเสริมที่แดนเหลียวตงกับเมืองต้าหนิงไม่หยุดหย่อนกำลังพลในตอนนี้หาด้อยกว่าเมื่อครั้งหงอู่ฮ่องเต้ไม่หากเซินยงไม่เกรงกลัวข้าศึกทำการสู้รบสักคราคงไม่พบกับความสูญเสียถึงเพียงนี้หยงเล่อฮ่องเต้ไม่อาจทนทานรับได้แต่แดนเหลียวตงจะอย่างไรอยู่ห่างไกลมีหนำซ้ำเศร้าอุ้ยซื่อกราบทูลว่าชนเผ่าตาต้าถอนกำลังไปแล้วตอนนี้ไม่ทราบเป็นสภาพเยี่ยงไรหยงเล่อฮ่องเต้จึงตัดสินพระทัยส่งคนไปทำความเข้าใจกับสภาพที่แดนเหลียวตงตอนนี้เสี่ยสินประจวบกับนำทูตจักรพรรดิเทียมู่เอ๋อมาตรวจแถวทหารที่เขตเต๋อโจหยงเล่อฮ่องเต้ทรงดำริให้เสี่ยสินรับหน้าที่นี้บวกกับเขตเต๋อโจชุมนุมไพร่พล 10,000 สามารถถอนดึงกำลังส่วนหนึ่งติดตามเสี่ยสินออกนอกด่านรุดถึงแดนเหลียวตงโดยเร็วจึงมีบัญชาให้ใช้วิธีควบม้า108ลี้ ส่งราชองค์การลับถึงเสี่ยสินในราชองค์การลับมอบอำนาจให้เสี่ยสินถอนดึงกำลังซึ่งชุมนุมอยู่ที่เขตเต๋อโจไป 50,000 ติดตามเสี่ยสินขึ้นเหนือทั้งทรงแต่งตั้งเสี่ยสินเป็นจงตูแดนเหลียวตงเดินทางไปยังแดนเหลียวตงไปปลอบขวัญทหารพลเรือนและลงโทษผู้กระทำผิดหลังจากไปถึงแดนเหลียวตงก็เปลี่ยนจากราชองค์การลับเป็นราชองค์การเปิดเผยดังนี้เซินยงรักตัวกลัวตายไม่กล้าต่อกรกับข้าศึกทั้งปกปิดเจ้าชีวิตให้ประหารฆ่าทิ้งเธอม่อเออเป็นชาวนีเจินปีที่ 14 ในรัชกาลหงอู่นำชนเผ่าอ่อนน้อมต่อต้าหมิงได้รับแต่งตั้งเป็นนายทหารยศไปฮู้หลังจากนั้นสั่งสมความดีความชอบได้เลื่อนเป็นนายทหารยศเชียนฮู้ครั้งนี้รับมือข้าศึกค่อยรักษาฐานที่มั่นสันว่านเว่ยไว้ได้ให้เลื่อนตำแหน่งเป็นจือหุยเจียนซื่อผู้ดูแลเรื่องราวฐานที่มั่นสันว่านเว่ยทั้งมีคำสั่งถึงฐานที่มั่นชายแดนต่างๆหากทราบข่าวความเคลื่อนไหวของข้าศึกแต่ไม่รายงานจะถูกลงโทษดุจเดียวกับเซินยง เสี่ยสินถือราชองค์การจมอยู่ในความครุ่นคิดดูท่าความฝันกลับบ้านไปอยู่ร่วมกับบุตรภรรยาต้องกลายเป็นอากาศธาตุแต่ว่าเสี่ยสินไม่มีคำตัดพ้ออันใดมันเป็นสามัญชนคนธรรมดาตอนนี้เสพสุขวาสนาขึ้นสู่ตำแหน่งสูงย่อมสมควรทำงานเพื่อชาติเพื่อราชบ้างตอนนี้ผู้ที่สามารถรีบรุดไปกอบกู้สถานการณ์ที่แดนเหลียวตงมีเพียงบุคคลสองคนหนึ่งคือผู้บัญชาการสิงอู่จวินตูตูฟูเมืองเป่ยจิงชิวฟุอีกผู้หนึ่งคือมันเอ่ยถึงความเข้าใจและยุทธวิธีในการสู้รบกับชนเผ่าตาต้าชิวฟุยังเหนือกว่ามันขั้นหนึ่งแต่ว่าการไปยังแดนเหลียวตงครั้งนี้ยังมีหน้าที่ปลอบขวัญท้องถิ่นเพราะเหตุนี้หยงเล่อฮ่องเต้จึงทรงใช้สอยมันแน่นอนเรื่องนี้แสดงว่าฮ่องเต้เจ้าชีวิตทรงคิดอ่านประการอื่นจากร่องรอยในตอนนี้ดูเหมือนฮ่องเต้ตัดสินพระทัยเลือกรัชทายาทแล้วหากว่าทรงใช้สอยชิวฟูอีกจะสร้างความสับสนแก่เหล่าขุนนาง แต่ว่าสถานการณ์ที่แดนเหลียวตงเป็นอย่างไรหากเพียงเพื่อกู้สถานการณ์ก็ไม่ต้องใช้สอยขุนนางพิเศษเช่นมัน ดูถ้าเรื่องราวไม่ใคร่ถูกต้อง มีคำกล่าวว่ารู้เขารู้เราจึงรบร้อยครั้งมิเพลี่ยงพล้ำ กล่าวตามความสัตย์เสี่ยสินไม่มีความรู้ด้านการทหารก่อนหน้านี้ปราบโจรวอโคได้เป็นเพราะตนเองกอบด้วยเงื่อนไขที่ยังรู้ล่วงหน้าบวกกับผู้ใต้สังกัดเชี่ยวชาญชำนาญศึกแต่สถานการณ์ที่แดนเหลียวตงต่างกับการปราบโจรวอโคชายฝั่งทะเลยังมีส่วนที่ไม่ล่วงรู้อีกมากมาย ความสัมพันธ์ระหว่างทหารและพลเรือน และความสัมพันธ์ระหว่างชนเผ่าแดนเหลียวตงก็สลับซับซ้อน ยกตัวอย่างเรื่องที่เศร้าอุ้ยซื่อทำหนังสือกล่าวโทษแม่ทัพฐานที่มั่นซันว่านเว่ยที่ต้านทานข้าศึกเป็นชาวนีเจินส่วนผู้บัญชาการทางทหารแดนเหลียวตงเป็นชาวฮั่นการที่เซินยงนิ่งเฉยดูได้ไม่แน่ว่าเกิดจากรักตัวกลัวตายอาจบางทีมีข้อพิพาทระหว่างชนเผ่าอยู่ด้วยถึงแม้ว่าทั้งสองชนเผ่าล้วนเป็นลูกหลานต้าหมิงแต่ชนเผ่าที่แตกต่างหากไม่สะสางให้ดีอาจเกิดความขัดแย้งขึ้นขณะครุ่นคิดปรากฏองครักษ์อีกคนหนึ่งเดินเข้าประตูมารายงานขึ้นว่าเรียนขวากงแหย่ทูตแขวนเทียมู่เอออู้หลันปาเยอขอเข้าพบอ๋อ มันมาทำอะไรมันบอกว่ามีเรื่องลับคิดรายงานเสี่ยสินขบคิดแล้วสู้เก็บสารลับบนโต๊ะสั่งไปว่าให้มันเข้ามาองครักษ์ที่หน้าประตูตึกค้นตัวอูหลันปาเยอเที่ยวหนึ่งหลวงดาบสั้นเล่มหนึ่งออกจากอกเสื้อมัน อูหลันปาเยอก็ประท้วงว่าในเขตแขวนของพวกเราต่อให้ข้าพเจ้าพบกับท่านคานยังสามารถพกดาบเล่มนี้เป็นดาบที่เราพกติดตัวใช้สำหรับตัดเนื้อองครักษ์ที่เฝ้าประตูกล่าวว่า นี่เป็นต้าหมิงตามกฎของต้าหมิงคิดเข้าพบขุนนางต้องปลดอาวุธออกมารอจนท่านออกมาย่อมคืนแก่ท่านให้ท่านตัดเนื้อต่อไปองครักษ์ที่ด้านข้างพากันหัวร่อออกมาสร้างความขุ่นเคืองแก่อูหลันปาเยอร์ยิ่งดาบสั้นของมันเล่มนี้ฉาบพิษร้ายแรงพอสะกิดโลหิตหลั่งไหลพิษร้ายจะแล่นจู่โจมหัวใจในดินแดนตะวันออกเช่นนี้พิษชนิดนี้ยากจะพบผ่านต่อให้มีหมอรักษาอยู่ระแวกใกล้เคียงก็ไม่สามารถช่วยเหลือได้ขอเพียงใช้ดาบสั้นสะกิดผิวหนังเสี่ยสินเสี่ยสินอย่าคิดหมายที่จะมีชีวิตรอดได้เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าที่นี้วางมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดแม้แต่ทูตต่างแคว้นเช่นนี้ยังถูกค้นตัวจากนั้นอูหลันปาเยอร์คลุ่นคิด หยางซุยนั่นดูไปอ่อนแอ หากลงมืออย่างกระทันหันต่อให้มือเปล่าก็ฆ่ามันได้เราอูหลันปาเยอร์เป็นยอดฝีมือวิชาปล้ำเวียง หรือยังจัดการกับกัวกงแหย่ที่ร่างบอบบางไม่ได้ นึกถึงตอนนี้ไม่ยืนกรานประท้วงอีกยินยอมให้อีกฝ่ายยึดดาบสั้นอาบยาพิษไว้ก้าวยาวๆเข้าตัวตึกไปเมื่อมาถึงตึกหลัง เห็นเสี่ยสินยืนอยู่กลางห้องสองฝากข้างประตูยืนไว้ด้วยองครักษ์ข้างละ4 คนเสี่ยสินพอเห็นมันจึงกล่าวท่านทูตอูหลันปาเยอร์ฟังว่าท่านมีเรื่องลับคิดบอกต่อเราหรืออูหลันปาเยอร์รับคำเหลียวซ้ายแลขวาแล้วกล่าวขึ้นว่าเรื่องนี้เป็นความลับสุดยอดไม่สมควรให้ผู้อื่นล่วงรู้ขอกัวกงแหย่ขับไล่บุคคลอื่นไปก่อนเสี่ยสินส่งเสียงดังอ้อมองดูอูหลันปาเยอร์ด้วยความประหลาดใจอูหลันปาเยอร์ลดซุ้มเสียงเบาลงกล่าวขึ้นว่าการเดินทางมายังตะวันออกของพวกเราครั้งนี้ความจริงมีเบื้องหลังเคลือบแฝง อูหลันปาเยอร์เกิดความคลั่นคล้ามต่อต้าหมิงไม่ต้องการเป็นศัตรูกับต้าหมิงจึงคิดผละจากความมืดสู่แสงสว่างที่ผู้น้อยคิดกล่าวเป็นความลับสุดยอดขอกัวกงแหย่ไล่บุคคลอื่นไปก่อน เสี่ยสินจึงโบกมือสั่งว่าพวกท่านถอยไปองครักษ์ทั้ง8ต่างน้อมคำนับต่อเสี่ยสินจากนั้นล่าถอยไปเสี่ยสินกล่าวขึ้นว่า ทูตอูหลันปาเยอร์ตอนนี้ท่านบอกได้แล้วอูหลันปาเยอร์รับคำว่า ถูกแล้วผู้น้อยพอบอกออกมาจะไม่มีโอกาสย้อนกลับไปอีก หลังจากนี้ได้แต่พึ่งพิงใต้เท้าใต้เท้าต้องรับปากเราผู้น้อยจึงกล่าวบอกออกมา กล่าวพลางก็หมอบกราบลงเสี่ยสินเห็นเช่นนั้นรีบกล่าวขึ้นว่าหากว่าคำกล่าวของท่านมีประโยชน์เรากัวกงย่อมต้องช่วยเหลือท่านเอง พลางก็เดินเข้ามายื่นมือทำท่าประคองกล่าวขึ้นว่า ลุกขึ้นมากล่าววาจา อูหลันป่าเย่อเห็นเสี่ยสินเดินใกล้เข้ามาร่างที่หมอบกราบกับพื้นพลันโถมออกไปยื่นสองมือที่ใหญ่โตช้อนใส่ข้อพับเท้าของเสี่ยสิน วิชาปล้ำเหวี่ยงของมองโกต่างกับวิชาการต่อสู้ของชนชาติฮั่น ข้อต่อท่อนล่างของผู้คนเป็นข้อพับเข่า ข้อต่อท่อนกลางเป็นต้นขา ข้อต่อท่อนบนเป็นหัวไหล่ ตำแหน่งเหล่านี้ล้วนทำให้ผู้คนสูญเสียความสมดุลโดยเฉพาะส่วนเท้าถือเป็นรากสองเส้นหากถูกตัดรากไปจะล้มคลืนลงเช่นต้นไม้ต้นหนึ่ง เสี่ยสินคิดไม่ถึงว่าทูตแคว้นเทียมู่เออคนหนึ่งกลับลงมือต่อตนเองในพื้นที่ของมันทั้งเผชิญกับวิธีการต่อสู้เช่นนี้เป็นครั้งแรกอูหลันปาเยอร์พอโถมเข้ามาข้อพับเท้าทั้งสองของเสี่ยสินก็ตกอยู่ในมือของมันเสี่ยสินยังมีปฏิกิริยารวดเร็วรีบย่อตัวปักหลักมั่นพลางกระทุ้งเข่าใส่แต่ว่าอูหลันปาเยอร์ฝึกวิชาปล้ำเวียงตั้งแต่เล็กขณะกอดเขาย่อมระวังป้องกันศัตรูกระทุ้งเข่าใส่ยามนี้มันพอช้อนถูกเป้าหมายก็หยิบยืมสภาวะถาโถมทำการหมุนตัวคิดเหวี่ยงร่างเสี่ยสินล้มลง แต่ว่าเสี่ยสินย่อตัวลงแล้วศูนย์กลางแรงถ่วงจึงทิ้งลงล่างส่วนอูหลันปาเยอร์พุ่งตัวเข้ามาดังนั้นไม่สามารถกระโดดลอยตัวขึ้นพื้นที่ที่หมุนตัวก็ไม่มากพอ ทั้งสองจึงร่วงฟาดลงพร้อมกัน ทั้งเป็นการล้มตะแคงข้างอูหลันปาเยอร์ชิงใช้สองเท้าบิดเท้าของเสี่ยสินไว้ล้มทับลงบนร่างของเสี่ยสินใช้กระดูกสะบักกดใส่ท้องน้อยมัน มือข้างหนึ่งสะกดตรึงชายโครงของเสี่ยสินอีกมือหนึ่งสะกดใส่กระดูกไหล่ของมันไว้ตำแหน่งทั้งสองแห่งพอถูกสยบเสี่ยสินก็ไม่อาจใช้กำลังได้เพราะเหตุใด เสี่ยสินทดลองใช้กำลังแต่ไม่อาจดิ้นรนได้จึงได้แต่สู้ขัดขืนอีกเพียงกล่าวถามด้วยความเยือกเย็นอูหลันปาเยอร์แสยะยิ้มพลางแล้วกล่าวว่า <laughs> เจ้ายังจำซีเยอร์ปาเยอร์ที่คิดระเบิดวังเจ้าเอี้ยนอ๋องได้หรือไม่ จำได้ มันเป็นพี่น้องของเราเอง เสี่ยสินส่งเสียงดังอ้อขยับไหล่ซ้ายจนหัวไหล่หลุดจากข้อเมื่อเป็นเช่นนี้แม้ไม่อาจใช้แขนซ้ายแต่ก็ไม่ถูกสยบไว้อีกจากนั้นมือขวาของเสี่ยสินยื่นออกจากตำแหน่งหน้าอกท้องน้อย ใช้ง่ามมือบีบเค้นคอหอยของอูหลันปาเยอร์ไว้ การบีบเค้นครั้งนี้ไม่ได้บีบเค้นไม่ปล่อย หากแต่ผลักดันแล้วกระแทกใส่ถึงกับกระแทกลูกกระเดือกของอูหลันปาเยอร์แหลกไปอูหลันปาเยอร์คล้ายถูกสายฟ้าฟาดต้องคลายมือเท้าออก ขดตัวเป็นก้อนกลม สูดลมหายใจเข้าปอดไม่คิดชีวิตเสี่ยสินฉวยโอกาสลุกขึ้นยืนมือขวาประคองแขนซ้ายดันขึ้นไป เสียงดังกรอบเมื่อดันหัวไหล่คืนสู่สภาพเดิม อูหลันปาเยอร์ส่งเสียงไอจนน้ำตาน้ำมูกไหลออกมา แต่หามีส่วนบรรเทาความเจ็บปวดทรมานไม่ เห็นเสี่ยสินยกมือตบฝุ่นละอองตามร่างกาย จากนั้นออกคำสั่งต่อเหล่าองครักษ์ที่กลูกันเข้ามา คุมตัวมันไปให้มันคายทุกสิ่งที่ล่วงรู้ออกมา แต่รักษาชีวิตของมันไว้เรายังคิดใช้ประโยชน์จากมัน